ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็มาด้วยกันนะครับเฟซขึ้นรักษาความปลอดภัยนะครับให้กับบัญชีของคุณนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานเข้าสู่ระบบได้นะครับนะก็พยายามเปิด สอง ชั้นแล้วครับก็ยังเปิดไม่ได้นะครับ เนื่องจากนะครับเราไปยกเลิก สอง ชั้นนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ในการเข้าไปกู้ครับจะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับนะผมก็จะเข้าไปดูให้นะครับ ก็ทุกเคสนะครับที่จะให้ผมกู้ต้องมีค่ามัดจำทุกเคสนะครับนะสามร้อย บาทนะครับ ผมก็จะเข้าไปดูให้นะครับ นี่คือ Facebook ที่ต้องการเข้าไปกู้ครับ ตอนนี้ Facebook ติดล็อกอยู่นะครับนะนี่ครับ ก็สามารถเข้าไปกู้ได้นะครับ เคสนี้คนติดตามก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะครับอ่าเป็น Facebook เกี่ยวกับ การ สอนนะครับต่อขนตานะครับ รับสอนทำเล็บนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อหาน้องเขาได้นะครับนะ ก็สามารถที่จะกู้ Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับนะ ใครที่มีปัญหานะครับด้าน Facebook นะครับ ติด สอง ชั้นติดล็อกนะครับ หรือว่า Facebook ติดยืนยันนะครับ ขึ้นให้รักษาความปลอดภัยนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับ